ก่อนรถเยอะ อุ้ยเชี่ย สะดุ้งเลย นี่โหมดใหม่มาทำมาใหม่ โหมดแบบ S1000 ไม่ต้องบิดคันเร่ง เนี่ยเป็นไงอ่ะ เปิดโหมด S1000 โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ รถเจ้า KSR ของเรากลับคืนมาแล้วนะครับผมก็ ไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้ง2อาทิตย์นะ ก็ไปทำอะไรมานิดหน่อย แต่ผม หลอกเพื่อนว่าผมขายไปนะ ผมจะซื้อรถใหม่ก็เพื่อนไอ้พวกในกลุ่มผมมันก็หารถนู่นรถนี่แถมว่าจะรุ่นเล่นรุ่นอะไรผมก็ เห่ๆตอบยากนะว่าจะเล่นรถรุ่นอะไรนะ ก็ ตอนแรกผมบอกมันว่าจะไปเล่น บิ๊กไบค์ไงผมว่าอย่าไปเล่นเลยบิ๊กไบค์ไปเล่น รถเล็กด้วยกันดีกว่า ได้ผมก็เลยจัดให้เลยนี่เลยรถเล็กคันเดิม คิดถึงมากเคสเนี่ย ขี่แล้วมันก็เสียตำรวจหน่อยนะ รอพ้นทางนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะลองอาจดูว่า ได้ขึ้นได้เท่าไหร่นะ ก็น่าจะขึ้นเยอะอยู่เพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนคาบูใหม่นะเป็นคาบูแดชนะ แต่ขอหมกไว้ก่อน ลองอัดดูนะว่าจะได้เท่าไหร่ อ๋อคาบูแดชนี่รอบมาไวเหมือนกันนะ ขึ้น100แล้วนะ นี่นั่งขับมาได้101ทางหมดก่อน เดี๋ยวค่อยซัดเส้นนู้นยาวๆเลย เพราะว่าตอนนี้เขาทำทางใหม่นะถ้าไม่ทำทางใหม่ก็ไหลยาวๆอ่ะ Comeback แล้วนะครับตอนนี้ โอ้รู้สึก ขี่สนุกกว่าเดิมอะบอกเลย ไม่ได้ขี่ feel นี้นานนาน ดูรถก่อนรถเยอะ อุ้ยเชี่ย สะดุ้งเลย <laughs> ไม่ลง120วะ แต่ต้องลองเปลี่ยนสเตอร์ดูนะ ไม่ถึง120ฮะ นี่โหมดใหม่มาทำมาใหม่ โหมดแบบ S1000 ไม่ต้องบิดคันเร่ง เนี่ยเป็นไง เปิดโหมด S1000 อ๋อโหมดใหม่ไฮไลท์ปะล่ะ ก็เดี๋ยวต้องไล่ใหม่นะไล่สเตอร์ใหม่เพราะว่ารู้สึก มัน หมด S1000 หมด S1000 <laughs> ไม่ต้องบีบคันเร่ง ล็อกไว้ความเร็ว20นะ ใส่ลายกว่าเดิมเลยหมดไป <laughs> อ้ายหมด S1000 แต่ความเร็วนี่ก็ รอบมันมาไวอยู่นะ รู้สึกว่ารอบ มันยังไงมันมาถ้าปลายมันต้องรอสักแป๊บหนึ่งมันถึงจะไหลขึ้น เหมือนต้นได้แต่กลางไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ต้องรอแบบรอจังหวะให้ รถมันไหลไป แต่ว่าเกียร์คาร์บูรอบมาไวมาก ก็เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนสเตอร์ดูเห็นให้เพื่อนที่เอาไปขับนะที่เอาไปเปลี่ยนคาบูให้เนี่ย เอาไปขับมันบอกมันได้อยู่ มันได้อยู่120 130นะ แบบ เต็มที่เลย120 130ก็ด้วยน้ำหนักตัวมันด้วยแหละแล้วมันบอกมันเอาสเตอร์เพื่อนมาใส่นะมันขึ้น130 100ได้อยู่อ่ะเอาสเตอร์เพื่อนมาใส่มันก็เลยแนะนำให้ผมเอาไปเปลี่ยนสเตอร์ผมนะ ก็เดี๋ยวค่อยสั่งมาแล้วกันสเตอร์เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีตอนนี้สเตอร์มันผมที่ผมใส่มันอยู่ที่15 32นะ มันบอกให้เป็น14 30นี่น่าจะดีกว่าเออใช่ละ14 30น่าจะดีกว่าเดิม แต่ต้องเปลี่ยนนี่ใหม่อีกก็คือพับๆๆๆเลย ว่าด้วยเรื่องของ KSR มันหนัก หนักก็แหละ หนักหนักล้อหนักอะไรไม่รู้เยอะแยะ มันก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
What we do here is go back, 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 back.
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนสเตอร์ใหม่กันแล้วกัน ตอนนี้ก็วิ่งเล่นๆมาขี่เล่นๆนะครับ ทั้งวันน่าจะอัพลูกอ่ะ เป็นนั่นแหละ56 57ประมาณนี้ ไม่ได้ขี่นานโคตรคิดถึงเลย KSR นะ ก็เดี๋ยวน่าจะมีคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆแล้วแหละเพราะว่าที่ผมหายไปก็เพราะรอรถด้วย แต่ต่อไปผมจะ อัพคลิปเรื่อยๆให้ดู ก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปตอนนี้ยอด sub ผมก็600 600อะไรวะ650กว่าๆเนี่ยจำไม่ได้ ก็ปีนี้ผมขอให้ถึง 1,000 sub ก็แล้วกัน ถ้าถึง1,000 sub นี่ผมจะโคตรดีใจมากเลย แบบโอ้โหขอบคุณทุกคนที่แบบติดตามผมมานะ ผมคิดว่าน่าจะ มีแจกของด้วยนะผมถึง1,000 sub นะฉลอง1,000 sub สักหน่อย เปิดโหมด S1000 <laughs> ปล่อยมือขับได้เลยนะ ล็อกความเร็วอยู่ที่40โหมดใหม่ มันจะล็อกความเร็วสูงๆไปได้นะโหมด S1000 เนี่ย ถนนไม่ดี มันจะล็อกอยู่ที่30 20 40อยู่แค่นี้แหละเพราะว่า ไม่ตั้งให้ล็อกความเร็วสูงไง เนี่ย นี่คือโหมดใหม่ option ใหม่ที่เสริมเข้ามาใน KSR คันนี้ โหมด S1000 เขาเรียกโหมดอะไรไม่รู้แต่เห็นใน S1000 มีผมก็เลยเรียกว่าโหมด S1000 นะ ดูดิ ไม่ต้องบิดคันเร่ง อุ้ยเจอน้ำอีกแล้ว อ๋อ ดีเลยน่าจะหลุดนั่นไงว่าละ เดี๋ยวเราเขาเร่งอ่ะ หมดS1000 เฮ้ยเนี่ย เปิดหมดเปิดหมด <laughs> โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ